ดราม่าครั้งใหญ่ในวงการการเงินมาอีกแล้วนะครับหลังจากที่ราคานิกเกิลเนี่ยนะฮะพุ่งสูงกว่า 2.5 เท่าภายในเวลาไม่กี่วันทำให้เศรษฐีจีนสาย short เนี่ยขาดทุนอ่วมเลยครับเกิดอะไรขึ้นหรือเป็นเรื่องการเมืองหรือเปล่าเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดถึงการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันครับในวันนี้จะมาคุยเรื่องของราคานิกเกิลนะครับที่เติบโตรุนแรงมากถึง 2.5 เท่าภายในเวลาไม่กี่วันครับซึ่งหากดูจากกราฟของสัญญาฟิวเจอร์ของนิกเกิลแล้วเนี่ยนะครับก็เคยเติบโตขึ้นสูงสุดถึง 5,500 เหรียญครับจากก่อนหน้านี้อยู่ประมาณ 2,000 เหรียญเท่านั้นเองนะครับเอาจริงกันที่ราคาพุ่งแรงขนาดนี้มันก็น่าสงสัยแล้วใช่ไหมครับแต่ที่น่าสงสัยไปกว่านั้นก็คือว่ามีเศรษฐีจีนนะครับแบงก์ยักษ์ใหญ่1ใน4ของจีนเนี่ยถูกเรียก margin call อย่างหนักหน่วงด้วยฮะน่าสงสัยว่าทำไมแบงก์ใหญ่ระดับนี้นะครับถึงมีความพัวพันกับเรื่องสัญญา short ได้นะครับและล่าสุดนะครับตลาดซื้อขายที่ลอนดอนเนี่ยยังมีการระงับการซื้อขายอีกด้วยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆแล้วเบื้องหลังอะไรเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับอย่างแรกขอพูดถึงนิกเกิลก่อนแล้วกันนะครับนิกเกิลเนี่ยเป็นแร่ชนิดหนึ่งที่ใช้ในวงการอุตสาหกรรม EV รถไฟฟ้าต่างๆนานาครับหากพูดถึงโดยเทรนด์เนี่ยเฮ้ยมันก็ดูน่าจะเติบโตถูกไหมฮะเพราะว่าแบบรถไฟฟ้าน่าจะเติบโตขึ้นอีกทั้งทุกนี้เนี่ยราคาน้ำมันเนี่ยค่อนข้างแพงนะครับทำให้อาจจะมีการเร่งผลิตเรื่องของรถไฟฟ้ามากขึ้นหรือเปล่านิกเกิลก็เลยได้รับอานิสงส์เติบโตไปด้วยครับแต่จุดหนึ่งที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นนะครับนั่นคือประเทศรัสเซียเองนะครับที่มีปัญหาเรื่องของการ sanction อยู่ในปัจจุบันนี้นะฮะรัสเซียเนี่ยเป็นผู้ผลิตนิกเกิลรายใหญ่ของโลกนะครับถ้าเป็นนิกเกิลทั่วไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5% ของ supply โลกครับแต่นิกเกิลที่มีคุณภาพสูงนะครับรัสเซียเนี่ยเป็นผู้ผลิตนะครับรายใหญ่ของโลกเลยอยู่ที่ 20% ของ supply ทั้งโลกครับด้านตัวเลข 20% ที่เป็นหมวดหมู่ของนิกเกิลคุณภาพสูงในรัสเซียเนี่ยนะครับแล้วพอรัสเซียเกิดเหตุการณ์โดน sanction บูมบางบึ้งบางอาจจะทำให้นิกเกิลเนี่ยนะครับขาดแคลนก็ได้ทำให้คนเริ่มที่จะไปเก็งกำไรกันหรือเข้าไปซื้อนิกเกิลกันเพิ่มมากขึ้นครับต้องบอกก่อนว่านิกเกิลเนี่ยนะครับโดยปกติเนี่ยเป็นแร่มีค่าที่มีความผันผวนสูงมากนะครับและสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่คุณอีลอน มัสก์ออกมาบอกเลยว่าเขากังวลนะครับในเรื่องของอุตสาหกรรมไฟฟ้ากังวลไอ้ราคานิกเกิลนี่แหละนะครับเพราะผันผวนมากเหลือเกินหากดูอัตราย้อนหลัง 90 วันเนี่ยนะครับนิกเกิลมีอัตราการผันผวนที่สุดแล้วเมื่อเทียบกับแร่มีค่าอันอื่นครับพอผันผวนแบบนี้นี่นะครับก็จะมีการ hedge หรือว่าการทำสัญญาประกันราคาต่างๆเช่นอาจจะเป็นการ short การ long หรือการทำ option ครับซึ่งนี่เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับคนที่มีการใช้นิกเกิลในอุตสาหกรรมเนี่ยนะต้องทำการล็อกราคาเอาไว้มีการประกันราคาเอาไว้ครับหรือพูดอีกนัยนึงเนี่ยก็คงมีคน short เอาไว้เยอะนะครับแล้วพอราคาพุ่งขันเนี่ยก็โดนเรียกหลักประกันหรือเรียกว่า short squeeze เยอะมากครับหนึ่งในนั้นก็คือ China Construction Bank นะครับหรือว่า CCB นั่นเองที่เป็นเจ้าของตลาด CCBI Global Market นะครับซึ่งคำถามคือว่าทำไมเขาถึงมีสัญญามี position ที่ short เยอะอะไรขนาดนี้นะครับพอเจาะลึกเข้าไปเนี่ยมีชื่อนายคนหนึ่งฮะซึ่งนายคนนี้เนี่ยเป็นเจ้าของสัญญา short ขนาดใหญ่นะครับซึ่งอาจจะไม่ได้มีการเปิดเผยตัวเลขว่าเขา short ไปเยอะเท่าไหร่นะฮะแต่ว่ามหาศาลแน่นอนนะครับนายคนนี้ชื่อว่าเฉียงกังด้านะครับถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะเป็นผู้ที่มีฉายานะครับว่า Big Short ครับอันนี้เราเขาจะสับสนกับ Big Short นะฮะอันนั้นคนละอันกันนี่ Big Short ที่แปลว่า การยิงหรือว่าการหวดอะไรประมาณนี้ครับหมายความว่านายคนนี้เนี่ยมีฉายาในการแบบว่าเปี้ยงหวดครั้งใหญ่เปี้ยงเลยอะไรประมาณนี้ผมจะอธิบายไงเข้าใจวะเนี่ยซึ่งในอดีตนายคนนี้ก็เคยทำ big short อย่างเงี้ยหลายๆครั้งนะครับแล้วก็สร้างความฮือฮากับตลาดจีนเนี่ยมาอย่างมากมายครับและไม่พอครับนายคนนี้เนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทที่ผลิตนิกเกิลรายใหญ่ระดับต้นๆของโลกด้วยครับดังนั้นคุณเฉียงเนี่ยนะครับเขามีความเข้าใจเรื่องนิกเกิลอยู่แล้วนะเป็นคนผลิตรายใหญ่ของโลกถูกไหมฮะรู้ว่าต้นทุนควรจะเท่าไหร่หรือว่าราคาควรจะเท่าไหร่นะครับซึ่งกำลังผลิตหรือโรงงานของเขาเนี่ยเขามองว่าเฮ้ยมันผลิตแค่ประมาณ 10,000 ดอลลาร์เท่านั้นเองแต่ว่าตอนนี้ราคาอาจจะเป็น 20,000 แล้วอะไรแบบนี้เขาจึงมองว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวราคาเนี่ยร่วงแน่นะครับก็เลยทำการ short เอาไว้หนักเลยครับแล้วก็ไม่ใช่นายคนนี้คนเดียวที่ทำการ short นิกเกิลนะครับก็คงมีหลายเจ้าหลายคนนะครับหลายโบรกเนี่ยก็ short เอาไว้เยอะนะฮะแต่พอเกิดอีเวนต์ปุ๊บเนี่ยก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่า short squeeze นะครับหรือคนที่ short อยู่เนี่ยก็ต้องรีบไปไล่มาคืนครับทำให้ราคานิกเกิลเนี่ยยิ่งพุ่งสูงเข้าไปอีกครับให้นึกถึงตอน GameStop นะฮะที่มีบรรดารายใหญ่ทำการ short เอาไว้ถูกไหมครับและรายย่อยเนี่ยทำการแบบไล่ซื้อหุ้นจนราคาพุ่งสูงเนี่ยจะทำให้รายใหญ่ต้องกลับมาซื้อหุ้นราคาแพงเพื่อเอามาคืนนั่นเองครับแต่ความพีคเนี่ยยังไม่จบนะครับนั่นก็คือผู้ที่อยู่คู่ตรงข้ามนะกับเศรษฐีคนนี้นะครับนั่นคือ JP Morgan นั่นเองฮะก็เรียกเป็นคู่สัญญานะครับมีคนได้ก็มีคนเสียถูกไหมครับหลายคนก็มองว่านี่เป็นเรื่องของการเมืองหรือเปล่าพอล่าสุดเนี่ย JP Morgan เนี่ยก็ทำการออกนะครับจากรัสเซียอีกด้วยครับล่าสุดตลาดที่ลอนดอนเนี่ยก็ทำการระงับการซื้อขายไปแล้วนะครับก็เป็นสิ่งที่หลายคนก็ถกเถียงว่าเฮ้ยนี่มันตลาดเสรีทำไมคุณทำอะไรแบบนี้นะครับตลาดลอนดอนเนี่ยเปิดมาเป็นหลัก145 ปีแล้วนะครับแหมแต่ก็ยังมีการระงับบางอย่างที่อาจจะเอื้อต่อกลุ่มนายทุนหรือคนบางกลุ่มอะไรหรือเปล่าเนี่ยก็เป็นคำถามที่ถกเถียงกันอยู่นะครับซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปว่านายเฉียงเนี่ยนะครับจะไหวไหมจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับถ้าผมคิดถึงข่าวข่าวหนึ่งนะในอดีตเนี่ยมันมีข่าวเรื่องของราคาน้ำมันที่ติดลบใช่ไหมครับทำให้ยักษ์ใหญ่บริษัทค้าน้ำมันในสิงคโปร์เนี่ยนะครับล้มละลายเลยครับเพราะว่า ไปขาดทุนนะฮะจากการเทรด future น้ำมันครับจากบริษัทร่ำรวยไม่พอนะครับไปเทรด future ปุ๊บขาดทุนยังแถมมีหนี้คงค้างอีก 120,000 ล้านบาทเลยครับซึ่งวันนี้อยากมาเล่าเคสให้ฟังนะครับเป็นเหมือนความรู้ด้วยนะแล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องของการเงินผ่านอีเวนท์ที่เกิดขึ้นก็เห็นภาพเลยว่าเศรษฐีเนี่ยก็ขาดทุนเป็นแบบหลายพันหลายแสนล้านได้ภายในเวลาแป๊บเดียวเองครับสุดท้ายมาสรุปคลิปนี้กันดีกว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างนะครับในคลิปเนี่ยพูดถึงราคานิกเกิลที่เติบโตรุนแรงกว่า 2.5 เท่านะครับภายในเวลาไม่กี่วันเลยฮะหากมาดูถึงเรื่องพื้นฐานเนี่ยนิกเกิลเองก็จะมีการใช้มากขึ้นในอุตสาหกรรมไฟฟ้ารถ EV ต่างๆนานาถูกไหมครับแต่คงจะไม่ได้เติบโตเร็วอะไรขนาดนั้นนะครับถ้าไม่เกิดการ short squeeze ครับนิกเกิลเป็นสินค้าที่มีราคาผันผวนสูงนะครับนั่นการ short long อะไรเงี้ย hedging ความเสี่ยงเนี่ยมีตัวตลอดเวลาอยู่แล้วครับแต่วันนี้เนี่ยมันมีอีเวนต์สำคัญนั่นคือของรัสเซียนั่นเองที่รัสเซียเนี่ยครับมีกำลังผลิตนิกเกิลเนี่ยประมาณ 20% ในหมวดนิกเกิลคุณภาพสูงนะครับดังนั้นพอรัสเซียโดน sanction โดนแบนโดนห้ามใช้ SWIFT เนี่ยหลายคนก็มีความกลัวนะก็เลยไปซื้อนิกเกิลเข้าเอาไว้ครับทำให้ราคานิกเกิลเนี่ยพุ่งสูงครับบวกกับคนที่ short เอาไว้เนี่ยก็ต้องวิ่งมาไล่ปิด short ตัวเองไล่ซื้อเองทำให้ราคาเนี่ยยิ่งสูงปรี๊ด 2.5 เท่าภายในเวลาไม่กี่วันเลยครับ แต่มากไปกว่านั้นเนี่ยก็มีเศรษฐีจีนคนหนึ่งนะครับที่เป็นเจ้าของ position ล็อตใหญ่นะฮะเกิดการถูกเรียก margin call อีกด้วยครับนายคนนี้เนี่ยได้ฉายาว่า The Big Short นะครับก็เลยเป็นคนที่หวดปุ้งป้างนะฮะเป็นคนที่เก๋านะฮะทำอะไรสะเทือนตลาดอะไรเงี้ยก็เลยฉายาว่า The Big Short นะครับเขาเนี่ยเป็นเจ้าของเหมืองนิกเกิลขนาดใหญ่ของโลกนะฮะแล้วก็รู้ด้วยราคานิกเกิลเนี่ยมันผลิตมันไม่แพงอะหมื่นเหรียญตอนนี้มัน 20,000 แล้วเดี๋ยว short ไปก่อนยังไงราคาเนี่ยร่วงแน่ๆนะครับแต่ที่ไหนได้ครับราคากลับดีดนะฮะทำให้นายนี้ขาดทุนยับเลยครับก็เรียกว่าสะเทือนวงการนะครับในอดีตนี่ก็เคยมีเหตุการณ์นี้เหมือนกันที่บริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่นี่นะครับที่เก๋าว่าแน่นะฉันบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ไงก็ต้องรู้ราคาน้ำมันดีนะครับหวดฟิวเจอร์ไปเลยนะครับราคาน้ำมันติดลบแกก็เจ๊งเป็นตามระเบียบครับก็เรียกว่าทำดีทั้งชีวิตหวดรวบเดี๋ยวนี้ตายเลยครับแต่ล่าสุดตลาดลอนดอนเองก็ทำการ suspend นะครับหรือระงับการซื้อขายไปแล้วนะก็ไม่รู้ว่าจะจบยังไงนะก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีแล้วกันนะครับสุดท้ายนี้เป็นบทเรียนให้ทุกคนเนี่ยมาเรียนรู้เรื่องของการเงินเรื่องของฟิวเจอร์ผ่านอีเวนต์ไปด้วยกันก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะฮะและใครอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกเนี่ยก็มากดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในได้เลยเพียงแค่เดือนละ150 บาทเท่านั้นนะครับก็จะมีเรื่องของ Bitcoin Cryptocurrency DeFi Ethereum แล้วก็เรื่องของทองคำ Macro Economic มาเล่าสู่กันฟังไปตลอดเวลาเลยครับขอบคุณทุกคนแล้วเจอกันห้องเรียนวงในนะครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.